สบายดีพี่น้อง
โอ้
สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน สบายดียามแลง เล็กขี้ไปไสลูก เจ้าอยากได้แอนมือลิงนะ
บ่ ไม้
เข้าครัวพี่น้อง เออ
หมูมีอันเดียวนี่ มีอันเดียว
อันหนึ่งไปใส่จ้ะ
คือว่าเฮาล้างไว้
เข้าครัวแกงจีหล่อใส่หมากบวบพี่น้อง กับเห็ดปวกแน่
ขโมย
เห็ดปวกแน่น้อยหนึ่ง แล้วก็จีหล่อแน่
ขโมย
หมากบวบแน่ อุ้ย หลายพอลูก ใส่หลายปานนั้น
ทิ่มตาเลย
เกลือมาลงจักหน่อย ใส่หมากบวบหลายๆ พี่น้อง เพราะว่าจีหล่อเฮาก็แบ่งขายไปแล้ว 200 โต
กินผู้เดียวท้องแตกแล้ว
ก็เลยใส่ผักหลายๆ ใส่หมากบวบหลายๆ มันจะแซ่บ มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง ผักเบิ่งผักส้มช่องน้องพาโชคแน่เด้อพี่น้องเด้อ กำลังใจให้แน่พี่น้อง พอได้ค่าขนมให้นางไปโรงเรียน มันบ่มีเพิ่นเข้าครัวแกงจีหล่อใส่บักบวบพี่น้องเอ้ย ส่ำใดวะ ใส่ส่ำใดวะ
ซิมเบิ่ง ใส่ส่ำใดแล้วก็ซิมเบิ่ง มันพอดีจังพอ
ประตูไว้ มัดเอาประตูไว้ ใส่หลายเทื่อ มันสิปลาก็สิเบิด
ซิมเบิ่งก่อน น้ำตาลมันเบิด คันแซ่บก็คือบ่ต้องใส่ พอ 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 พอ
ชิมมาก่อน
เป็นอะไร
อ้าว เอาแบบนี้บ่ ต้องหอม
ซอยมันหมุน เอามันหมุนตัวกิน
กินบ่วาสนา
กิน
กินกินไปนั่งท้าไปนั่งท้า ไปแม่สิป้งเลย พอดีเลยน้ำสำนี้เนาะ
อืม
โตใส่น้ำลาย มามาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันนะพี่น้องเด้อ ซื้อเส้นมาเฮ็ดเอาเองมันจังได้กินหลาย ถ้าอยากแห้งพี่น้องมาเนี่ย ร้านข่อย
ชนเหรอ
ฮ้อนก็บ่ชนฮ้อน เป่าก่อนลูกเป่าก่อนเป่าก่อนบายดีป้าลุงในลูกงามๆลูก บายดีป้าลุงเฮ็ดได้บายดีป้าลุง ลืมแล้ว
ไม่ได้ไป
ฮะบ่มันบ่งามเห็นไหม เห็นไหมมันบ่งามนะเอาไหมเอาไหม
โอ้ยโรงเรียนได้มาอื่น
ทำไม
ไม่ได้ไปลูก
เออบาดบางเนี่ยอยากแหง มานั่งเผากระโตกแล้วอยากแหงบ่ได้กินแต่หึง เรียบร้อยไปไปไปกินน้ำกันพี่น้องผู้โศกน้อยอันวาสนาหนังเผาเลย โอ้เป่าอีก
คือแล้ววะ
มาเด้อพี่น้องกินเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำกัน
คนไปเนอะ
มาหนึ่งน้อง
แซ่บบ่กินเด้อหมูยอเด้อ
ไปไปลุง โดด พอใจยังวะ
แม่เดี๋ยวเข้าไป
เออเออเอออย่าปีนไปน้องเฟิร์น
ในห้องพักเหรอ
แม่
ซาเธอ
น้องขอย
มันกับใครยัง
เอาน้ำใส่บ่
มันน่าขวดเปรี้ยว
เอา
เอาเมืองเลยว่ะ
มึงนาวมึงได้หวานขนาดมาเกี้ยงยังเปรี้ยวเลย เป่าได้อลูกเด้อ
มาเกียงยังสื่อสมอยู่
อมลงเป่า เออ กินกระเป๋าไว้นั่นแหละ
ตัดน้ำซื้อกะปิทุบนะ ทุบเอากระทุบมันพาแยง เอาเรื่องมันแบบเสีย
ก็ยัง ชาวพันธุ์กัน
เจ็บนะฮะโอเค
มันแล้วนะดี ชาวเรื่องมันแบบแข็งแข็งแบบนี้
แต่ทำไม
ฮะ แซ่บเบ้อ
ไปเห็ดเกาะ บ่
เอาสิ
ไปเห็ดเกาะ
อืม
เมื่อกี้นี่ว่าไปเห็ดเกาะ
แม่
บ่
เฮา
ซุมเฮาสั่นตัวเองเลาะอยู่ว่ะซุมเฮาอายเลย
ฮ่าฮ่า เนี่ย
เฮ็ดข้าวได้เนาะกะปิ
เอาอย่างนี้ บอกเคยเห็น
บอ
แม่ของ
เลย
กว่า
ข่อยก็ไม่พัก
เดือนไป
บอกว่ากี่กระเดือน
อืมใช้กับนี่ครับ
ถ้าอยากกินเลยเด้อ
ผักก็แซ่บ
ของพ่อแม่คือว่ามัน
ประมาณดอก
เขากินเลย
ยุ่ง
เราต้องกิน
บอกแล้ว
ทองคำโตค่ะคุณ
ลูกชิ้น
บอกว่าเห็ดเอาก็ได้ดอกเนี่ยบอกว่าสิเอากี่
ค่ะ
เราต้องกินลูกชิ้นของ
กระเดือนมาเห็ด
อืม น้องมันตกยุ่งอ่ะ ตัวใหญ่แท้
ก็มา
เดือนไปแล้ว
ตัวตาก่อนนะก็ต้องสิบได้ยิน
กินไปแล้ว
อืมจะกินไปตรง เดี๋ยวจ้ะ เอาหมอ
ไม่ว่าจบกอง
บ่ทำ
โอ้มันตัวใหญ่กับจ้องขามันมั่นเลย
ยังกินเยอะเหรอ
กะปิเขาเอากุ้งมาแล้วเห็น
ยุ่งบ่ได้กิน
เออเขาเอากุ้งเน่ากุ้งตาย
มันได้ใต้
บอกมันคือเม้นค่ะ คือซีเมน
เออมันก็ตายแล้วมันเข้ากระปุกแล้ว
กุ้งตายแต่มันบ่ได้เน่า
มันเต้นมันอยู่ในกระปุกกะปินี่มันก็จะ
มันบ่แม่นกะปิ
ยังกินเยอะ นั่งกินเก่าก็ให้ยุงกิน
บ่ อันนี้บ่แม่นยุ่งกิน
นี่มันมาเลยนะนี่ ลงมานี่นี่นี่
บ่กินข้าวหรอกมัน
บ่ได้แดกมันดอก
โอ้ยบ่วงใคร โอ้ยบ่วงแม่ แม่บ่วงเจ้าก็เอาไว้บ่วง
ไปไว้เนี่ย
ไม่ได้บ่วง
มันยุงกินเด้อ ไอ้เป่านะสิ
ลืม
ลืมเป่า
อยากแห้งจนลืมเป่าโอ้ยลูกข่อย
เอาก็ยังให้มันงอขึ้นได้ทางเทิงอ่ะ
ล้มมันก็ขึ้นเทิงไปแล้ว
เออกิน
เปล่าที่ชอบงอคือทั้งผ้า
อยากแห้งจนลืมเป่าจนลวกปากโอ้ย แซ่บบ่
แม่เฮ็ดแซ่
โอ้ยแม่แซ่บ ตอนนี้เราไม่ต้องซื้อหมี่เด้อซื้อข้าวเปียกมันต้มกินเลยเด้อ
เอาในทิปนี่ต้มเลยแหละ
ข้าวเปียกนี่น่าตะบุด
มันแบบรู้จริง
มันเอ็นตัวบุตร
จะซื้ออยู่ในลูก จะซื้ออยู่ห้างของก็ได้มันบุด
ลุงคง ลุงคง
อืม ว่าห้างก่อน
เจดอมเอิญฮาวาย เจดอมเอิญฮาวาย
แม่หอยอยากบ่อยากกินผัก ขอยบ่อยาก
เอาเหมือนมันเป็นเอื้อยเราเหรอ
โอ้
แม่ขอยบ่อยากกินผัก
อย่างกายแล้วมาเอื้อยเอื้อยกูก็สิแลนกับพวกมังม่วง กูเลยแลนกายไปก็มังม่วงแล้วกู อยากอายคนเลย
แนวมันเลย
แม่ขอยบ่อยากกินผัก
เอาว่ากัน กูเป็นเอื่อยมัน
คำตามแบบลายตามพ่อแม่คือว่าเป็นเอื้อย
เอาผักออก
ลายตามอายุคือเราเป็นอันเอื้อย
บ่ได้ตามพ่อแม่หรอก อยากอายคน
เอาผักออก เอาผักออก
คือบักโทนนะ
กัน
คือบักโทนเอิ้นเขา บักเม็ดเอิ้นชูนนั่นแหละเอื้อยอ่ะอ้ายเนี่ย แต่มันไม่เอิ้นกูปะแล้ว
เกิดก่อนซื่อ
ลองเป็นมึงเลยขิ
เจ้าก็กินของข่อย
สิเขาหายเล่าเลย แล้วเอิญมึงเอื้อยมึงเห็นอะไร
กูอย่างกาย
กินผัก
หน่อยเจ้าก็กินเสร็จมัน
กูอย่างกลับเอารถไปหาใช้หมามึง
เจ้าก็กินเสร็จมันนะ
ไอ้บุ้มมันเสียคลินิกว่าจะ
อืม
เขากะฮะ
ให้ยุบออก
มันเห็นยูทูบบอก
อืมอืม
โอ้ยกูไปใส่บริการกู
ไม่เลยไม่เลย
เป็นไง
คลินิกเอาอัน เห็ดเวียกเห็ดงานเอาก็ได้
โอ้ ยเบิร์ดมันยังบ่เบิร์ด
กินผักมันจังตุ้ยกินผักมัน
ออกกำลังกายเอาเองก็ได้
คลินิกกับมึงก็คิดว่าไปย่ออีหยังนักๆซื่อๆหั่นน่ะ
จังตุ้ยอ่ะ อืม จริงอ่ะ
มันแค่คล้องแบบไปนั่งย่อออกกำลังกาย
กินผักมันจังตุ้ย
แต่เฮาไปย่ออีหยังปกตินี่แหละมึงเอาน้ำมาเต็มขู่มึงย่อนี่ก็ได้
มันหมดเลย
นะ
พักมันหมด
มันสิตุ้ยกันไหม
ว่ามันคือว่ามันแตกต่าง ไม่ยอมให้มันแตกต่าง ไปมากกับอิ่มมาก่อน
ฮ้อนแท้หมดเลยนี่ มันฮ้อน
ห่อนกระเปียก
มันเปิดตั้งต้นแหละมันเลิกว่าพัดลมมันใจ
โชคมันห่อนกระเปียกมา
กินผักมันจังตุ้ยนะ
เอาพักใส่เจ้า
ฟ้าสมีประตูอยู่
ถ้าอันนี้มันแซ่บโชคมันหมดแล้ว
มันบ่อยากกินผักผักอะไรมันก็บ่มักกิน
เริ่มก่อนสิเปลี่ยนมาให้
มันบ่กินผักทุกคนเลย
เออ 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 ก่อนสิเปลี่ยนของเขา
นอกจากผักน้ำมัน
แต่ยัง
เนาะมันคืออย่างนี้
หมดแล้ว
นั่งดีๆไปสินั่งนี่นะมองเออ
กินด้วย
มันเชื่อว่าคืออะไรที่มากเลย
เข้าของมัน
ยัง
ลงแม่ลงแม่สะล้นให้มันเย็น
มันบ่กล้ายมันเอาอะไรหรอก
เหลือค่ะได้หา12ตัว
นี่
อาจารย์สิบ่หอด หาเสื้อบอก
ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอๆกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดี